นี่เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ เริ่มแล้วกับการเจรจาระหว่างไทยและกัมพูชาที่ประเทศมาเลเซีย เพื่อจะแก้ไขปัญหาความขัดแย้งตามแนวชายแดนที่เกิดขึ้น ตอนนี้คือบ่ายสามโมงวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม หกแปด นะครับ เกิดอะไรขึ้น MONAI Channel จะเล่าให้ฟังครับ ให้ไปดูภาพก่อนนะครับ เรื่องของการจัดวางตำแหน่งที่นั่งในการเจรจาครั้งนี้ครับ ไทยเราก็คือคุณภูมิธรรมเวชยชัยรักษาการนายกนั่งอยู่มุมหนึ่ง แล้วก็นั่งประจันหน้ากันเลยครับ กับนายฮุนมาเน็ตนายกของกัมพูชา โดยมีคนกลางที่คอยไกล่เกลี่ยให้ คือนายกรัฐมนตรีของทางมาเลเซียอันวาอิบราฮิม ขณะเดียวกันก็มีผู้แทนของทางสหรัฐอเมริกาและจีน สองชาติมหาอำนาจคอยเฝ้าสังเกตการอยู่ด้วย โดยผู้แทนของสหรัฐปรากฏว่าไม่ใช่มาโกรูบิโอ ไม่ใช่รัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งจุดยืนของไทยเราเท่าที่ผมสอบถามผู้เชี่ยวชาญมาหลายท่านก็บอกว่าเราเนี่ยมีเงื่อนไขครับ เงื่อนไขในการเจรจาของเราก็คือ ทางฝั่งกัมพูชาคุณจะต้องหยุดยิง คุณจะต้องหยุดลุกล้ำอธิปไตยของไทย รวมถึงคุณต้องกลับเข้าสู่การเจรจาทวิภาคีในกรอบ เจ บี ซี ด้วยนะครับ ดังนั้นเองผมก็สอบถามเพิ่มเติมกับอาจารย์ปณิธานวัฒนายากรครับ ถึงฉากทัศน์ที่เป็นไปได้ ผลจากการหารือเจรจาครั้งนี้จะเป็นอย่างไร เริ่มต้นจากกรณี best case scenario ก่อนนะครับ ฉากทัศน์ที่ดีที่สุด นั่นก็คือทางฝั่งของกัมพูชามีการถอนกำลัง แล้วก็โดนบรรดาประเทศมหาอำนาจ จะจีนก็ดีจากทางสหรัฐก็ดีเนี่ยกดดันนะครับ เพื่อให้เข้าร่วมการเจรจา เจ บี ซี แบบทวิภาคีกับไทยต่อไป รวมถึงในอนาคตไทยเราอาจจะมีโอกาสในการเรียกร้องค่าเสียหายที่เกิดขึ้น จากการโดนกัมพูชารุกราน แล้วโจมตีใส่บ้านเรือนใส่โรงพยาบาล ใส่สถานที่ราชการใส่สถานที่เอกชนจนเสียหายในอนาคตต่อไปได้ครับ จากกรณีดีสุดหรือว่า best case พามาดูกรณีเลวร้ายสุดหรือว่า worst case scenario กันบ้างนะครับ คือชาติมหาอำนาจอาจจะไม่ได้อยู่ฝั่งเรา แล้วปรากฏไปอยู่ทางฝั่งของกัมพูชา ก็อาจจะทำให้ไม่มีข้อตกลงเป็นรูปธรรมออกมาแต่อย่างใดครับ แล้วแน่นอนว่าในสมรภูมิจะมีการสู้รบกันต่อไป ส่วนกรณีที่สามครับ เป็นกรณีกลางๆครับ นั่นก็คืออาจจะมีการโยนให้กับทางด้านของอาเซียน เป็นคนทำหน้าที่ในการเจรจาไกล่เกลี่ยคู่ขัดแย้ง ก็คือทางไทยและกัมพูชาต่อไปนะครับ ซึ่งเวทีนี้เองครับก็เป็นโอกาสสำคัญที่ไทยเราจะสามารถใช้ในการชี้แจงให้ข้อมูลเพิ่มเติม กับชาติมหาอำนาจทั้งสหรัฐอเมริกาและจีนได้นะครับ แต่ก็เชื่อได้ว่าสองชาติมหาอำนาจนี้ก็น่าจะมีข้อมูลในระดับหนึ่งอยู่แล้วครับ รู้ว่าต้นสายปลายเหตุเกิดจากอะไรฝั่งของกัมพูชาโจมตีไทยก่อน แล้วก็โจมตีใส่พลเรือนของไทย รุกล้ำอธิปไตยของไทยเราด้วย แต่ขณะเดียวกันก็ต้องรอดูท่าทีครับ ว่ามีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหมจากทั้งสหรัฐอเมริกาและจีน ดังนั้นเกาะติดผลการเจรจาครั้งประวัติศาสตร์นี้อย่างใกล้ชิดนะครับ และไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรด้านหนึ่งเชื่อได้เลยครับ ว่าทางกองทัพไทยได้มีการปรับพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่เจ้าปัญหาบริเวณชายแดนเป็นที่เรียบร้อย ให้กัมพูชาเนี่ยมาอยู่ในเส้นตามที่มีการตกลงกันเอาไว้นั่นก็คือแผนที่หนึ่งต่อ ห้าหมื่น นะครับดังนั้นปัญหาที่กัมพูชาเคยลุกล้ำดินแดนของไทยอธิปไตยของไทยก็จะได้รับการแก้ไขปัญหาสะสางในโอกาสนี้ไปเลยนะครับโดยไทยเราก็อาจจะใช้โอกาสนี้ครับในการพาผู้สังเกตการณ์โดยเฉพาะบรรดาประเทศมหาอำนาจไปเยี่ยมชมดูพื้นที่จริงๆก็ได้นะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านแหละครับมองยังไงบ้างกับการเจรจานี้ผลลัพธ์ที่ออกมามีกี่แนวทางอะไรบ้างบอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์นะครับ